กาลวิบัติสี่อัศวินมังงะตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก มังงะในตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่า ฮาวเซอร์ปะทะบาลิน ภาพของมังงะได้เปิดมาที่การต่อสู้ของฮาวเซอร์กับบาลินที่แกเดเตอร์เฟสติวัลทั้งสองในตอนนี้นั้นกำลังต่อสู้อย่างดุเดือดด้วยอาวุธ แล้วจากนั้นเสียงโฆษกก็ได้พูดออกมา นี่เป็นการต่อสู้รุ่นเฮฟวีเวทที่น่าจดจำสุดๆ และแบบนี้ฮาวเซอร์จะโจมตียังไงกับบาลินกันแน่ แชมป์จะสามารถป้องกันแชมป์ได้ไหม จากนั้นภาพของมังงะก็ได้ตัดมาหาเอลิน ตัวของเอลินตอนนี้ที่เห็นการต่อสู้เนี่ยกำลังนั่ง act อยู่ master ยังไงก็คือ master นั่นแหละ อย่าได้กังวลใจไปเลิกพูดเล่นได้แล้ว ไม่มีมนุษย์คนใดในบริทาเนียที่สามารถจัดการกับเจ้ามังกรโบราณได้ มีแต่เพียงหัวหน้าอัศวินศักดิ์สิทธิ์อย่างมาสเตอร์ฮาวเซอร์เท่านั้นที่สามารถจัดการมาได้ตัวคนเดียว สิ้นคำพูดนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่การต่อสู้ของฮาวเซอร์กับบาลินฮาวเซอร์ตอนนี้เนี่ยก็นำอาวุธเข้าจิ้มพื้น รับนี่ไปซะซุปเปอร์ไซโคร และจากนั้นก็ได้เกิดพายุขนาดใหญ่ขึ้น ทำให้นะตอนนี้คนดูต่างๆตกใจ บ้านานั่นมันเป็นการโจมตีที่หมอนั่นเข้าสู่รอบ final ได้ แบบนี้ใครจะไปรอดกันล่ะฟ้า และจากนั้นเสียงโฆษกก็ได้พูดต่อทอร์นาโดสุดบ้าคลั่งที่มีฮาวเซอร์เป็นศูนย์กลางมันกำลังออกอาละวาดแล้วครับ จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาฮาวเซอร์ เสียงฮาวเซอร์ก็ได้พูดออกมา ขอโทษที แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วตัวฉันนะไม่สามารถแพ้ได้ตั้งแต่รอบแรกได้จริง ๆ ในฐานะของหัวหน้าของอัศวินศักดิ์สิทธิ์ด้วยแล้วล่ะก็ ขณะที่ฮาวเซอร์นั้นกำลังพูดอยู่ เหมือนตัวของบาลินนั้นกำลังเดินอยู่ในซูเปอร์ไซโครทำให้ในตอนนี้ฮาวเซอร์นั้นตกใจมาก บ้านะ แล้วจากนั้นบาลินก็ได้สะบัดดาบเข้าโจมตีฮาวเซอร์ ฮาวเซอร์ตอนนี้เนี่ยก็สามารถหลบการโจมตีได้ จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาเพอร์ซี่กับดอนนี่ เสียงดอนนี่ก็ได้พูดออกมา บ้านะท่านั้นเป็นท่าที่คุณอาใช้ในการจัดการกับมังกรโบราณเลยนะ ส่วนตัวของบุ๊กกับไอรินเองเนี่ยก็ตกใจไม่ต่างกัน ตัวของไอรินก็ได้พูดออกมา ไม่มีทางนะแค่การโจมตีเดียว แล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่การต่อสู้ เสียงโฆษกก็ได้พูดออกมา ลองดูที่การต่อสู้ในครั้งนี้ทอร์นาโดตะกี้ได้ถูกโจมตีเผาเป็นสองส่วนด้วยการโจมตีของบาลิน แล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาเพอร์ซี่ได้มีใครบางคนพูดออกมา หมอนั่นนะไม่มีทางชนะบาลินได้อยู่แล้ว เพอร์ซี่ก็ได้หันไป เอ๊ะ กาเลต แล้วจากนั้นตัวของกาเลตก็ได้พูดต่อ ที่ตัวฉันกล้าพูดออกมาแบบนี้เป็นเพราะว่าฉันต่อสู้กับหมอนั่นมาแล้ว ที่แกดิเอเตอร์เฟสติวัลนะรอบก่อน จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาบาลิน เสียงโฆษกก็ได้พูดต่อ และนี่คือพลังที่บาลินสามารถคว้าชัยชนะไปได้ในการแข่งครั้งก่อน ไม่มีแม้แต่ร่องรอยใดๆเกิดขึ้น ถึงแม้ว่าจะเป็นทอร์นาโดขนาดใหญ่สักเพียงไหน และเหมือนฮาวเซอร์ที่เห็นบาลินจะไม่เป็นไรเลยเนี่ย ตัวของฮาวเซอร์ก็ได้หัวเราะ <laughs> นั่นสินะ พวกเราอยู่ในงานเทศกาลนี่ บาลินที่เห็นฮาวเซอร์สามารถหัวเราะได้เนี่ยตัวเขาก็ได้ยิ้ม และจากนั้นดอนนี่ก็ได้พูดออกมาอย่าให้พลาดอีกล่ะคุณอา แล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาฮาวเซอร์ ตัวของฮาวเซอร์ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มในการสะบัดอาวุธอีกครั้ง ใช่งั้นแล้ว มาเพิ่มความหวือหวาในการต่อสู้ครั้งนี้หน่อย Tandem Work Shock หรือชื่อแปลไทยเลยคือพายุหมุนไซโคลน จากนั้นก็ได้มีพายุจำนวนมากเข้าโจมตีบาลินอีกครั้ง ตุ้มตุ้มตุ้ม โดยที่การโจมตีครั้งนี้นั้นค่อนข้างรุนแรงมากเพราะว่าขนาดคนดูยังได้รับผลกระทบจากแรงพายุนั้นซึ่งกาเวนที่กำลังดูอยู่นั้นตัวของกาเวนเนี่ยก็ได้ตกใจเล็กน้อยซึ่งนั่นรวมถึงตัวของเพอร์ซี่ด้วยไม่มีทางนะและจากนั้นกาเลตก็ได้พูดต่อใช่แล้วตั้งแต่การต่อสู้รอบก่อนฉันจำไม่ได้เลยว่าหมอนั่นนะเคยได้รับบาดเจ็บสักครั้งหนึ่งในตอนไหนโดยบางทีแล้วพลังที่ได้ซ่อนอยู่นะอาจจะเกิดจากดาบที่ได้เคลื่อนไหวอยู่ของหมอนั่นหรือไม่ก็ต้องเป็นพลังเวทบางอย่างของความสามารถหมอนั่น เอาจริงๆหมอนั่นนะเจ้าเล่ห์เกินไปแล้วและถ้าเกิดหมอนั่นมีจุดอ่อนจริงแล้วก็สิ้นคำพูดนั้นแอนนาซีนดอนนี่เพอร์ซี่เนี่ยก็ได้หันไปใช่งั้นแล้วจุดอ่อนหมอนั่นเลยคือตัวของกาเลตเนี่ยก็ได้ตอบกลับอืมฉันน่ะไม่รู้ทำให้ทุกคนที่ได้รอฟังนะถึงเออแดกปัดโถแล้วจากนั้นเพอร์ซี่ก็ได้พูดต่อก็ที่นายกำลังพูดอยู่เลยคือการให้คำแนะนำฉันงั้นเหรอกาเลตที่ได้ฟังตัวเขาเนี่ยก็ได้หันหน้าหนี ก็นายให้คำสัญญาที่สำคัญแบบนั้นกับฉันไม่ใช่หรือไงตัวนายเคยบอกว่าตัวนายจะพาฉันออกไปจากที่นี่ด้วยกันถ้าเกิดตัวนายชนะจากที่นี่นี่จากนั้นเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้ยิ้ม ฮิก็ใช่และจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่การต่อสู้ของบาลินกับฮาวเซอร์อีกครั้งบาลินได้พุ่งตัวมาเข้าโจมตีฮาวเซอร์ฮาวเซอร์ตอนนี้เนี่ยก็พยายามในการใช้อาวุธรับการโจมตีแต่เหมือนการโจมตีในครั้งนี้ของบาลินค่อนข้างรุนแรงมากกว่าเดิมเพราะเพียงแค่การสะบัดดาบครั้งเดียวของบาลินทำให้ตัวของฮาวเซอร์นั้นถึงกับหมุนกลางอากาศซึ่งฮาวเซอร์ที่โดนการโจมตีแบบนั้นตัวเขาเองเนี่ยก็ตกใจไม่ต่างกันหมอนี่พลังขนาดนี้เลยเหรอและเมื่อฮาวเซอร์ได้ลงสู่พื้นตัวเขาเนี่ยก็ได้ใช้พลังเวททอร์นาโดเข้าโจมตีต่อ เวิร์กช็อปแต่ว่าตัวของบาลินนั้นก็สามารถหลบได้พลังเวทนั่นเปรียบเสมือนกับกลลวงดีๆส่วนฮาวเซอร์ที่เห็นบาลินกำลังกระโดดหลบอยู่ตัวเขาเนี่ยก็ได้พูดออกมาถ้าเกิดการโจมตีนั่นไม่สามารถแชบแกได้ผลตัวแกก็ลองลิ้มรสการโจมตีนี้ดู แกดันกระโดดเข้ามาเองสิ้นคำพูดของฮาวเซอร์ภาพก็ได้ตัดมาหาเบลทีฟที่ในตอนนี้ตัวเขากำลังดูการต่อสู้จากนั้นก็ได้มีการ flashback ไปที่ แกดิเอเตอร์ เฟสติวัล รอบก่อนเสียงของเบลทีฟก็ได้พูดออกมา ตัวนายไม่ได้ปรารถนาที่จะออกจากหม้อน้ำแห่งนี้งั้นเหรอแล้วก็ไม่ยอมรับรางวัลจากตัวข้าด้วยงั้นสินะจากนั้นบาลินก็ได้ตอบกลับไม่ต้องการและฉันเองก็ไม่ต้องการจะเป็นสุนัขรับใช้ของตัวแกด้วยเช่นกันสิ่งที่ฉันต้องการในตอนนี้มีเพียงแค่คู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งใครสักคนที่จะพาฉันไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมสิ้นคำพูดนั้นตัวของเบลทีฟเนี่ยก็ได้เงียบพักหนึ่งหืมนี่คือตัวเจ้ากาทำให้ข้าขายหน้าต่อหน้าสาธารณชนงั้นสิเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดข้าบอกว่าข้าจะฆ่าเจ้าทิ้งในตอนนี้เลยล่ะสิ้นคำพูดนั้นตัวของบาลินก็ได้ตอบกลับด้วยสีหน้าจริงจังถ้าเกิดแกสามารถทำได้จริงแล้วก็นะทำให้เบลทีฟที่ได้ฟังนั้นเนี่ยก็ได้หัวเราะ <laughs> ข้าละชอบแกจริงๆตัวเจ้านี่มีจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ที่แท้จริงจริงๆใช่งั้นแล้วถ้าเกิดตัวเจ้าเปลี่ยนใจเมื่อไหร่แล้วก็ตัวข้าก็ยินดีเสมอบาลินที่ได้ฟังเนี่ยตัวเขาก็ได้หันหน้ากลับเรื่องแบบนั้นไม่มีทางอยู่แล้วเพราะว่าฉันสามารถสัมผัสได้ว่า มีคู่ต่อสู้ที่สมควรในการต่อสู้จะเกิดขึ้นที่นี่ในไม่ช้าใครสักคนที่สามารถเปลี่ยนแปลงทางชีวิตของตัวฉันได้ และก็ได้ตามมาที่การต่อสู้ที่ตอนนี้นั้นฮาวเซอร์ได้ใช้อาวุธเข้าโจมตีท้องของบาลินเข้าอย่างจัง แถมตัวของฮาวเซอร์ยังยกบาลินลอยอีกด้วยนะตอนนี้ทุกคนต่างตกใจ และจากนั้นเสียงโฆษกก็ได้พูดออกมาหอกของฮาวเซอร์ทะลุท้องของบาลินไปแล้วครับ ซึ่งฮาวเซอร์ที่สามารถโจมตีบาลินได้เนี่ยตัวเขาก็ได้พูดออกมา อย่าได้กังวลไป เพราะว่าท้ายที่สุดแล้ว ฉันจะให้เพื่อนของฉันรักษาเจ้าในไม่ช้า สิ้นคำพูดนั้นบาลินก็ได้ใช้มือเขาจับที่หอกฮาวเซอร์ มีน้ำใจจริงนะนายนะ โดยฮาวเซอร์ที่เห็นว่าบาลินยังสามารถใช้มือจับได้เนี่ยเขาก็ได้ตกใจ นี่กำลังทำอะไร แล้วจากนั้นบาลินก็ได้จับหอกของฮาวเซอร์สะบัดเข้าอย่างแรงจนในตอนนี้ตัวของฮาวเซอร์เนี่ยถึงกับกระเด็น เรียกได้ว่าในตอนนี้ทุกคนนั้นต่างตกใจ และตัวของกเวนเองเนี่ยก็ได้พูดออกมา บ้านะฮะมันไม่น่าเชื่อ เพราะว่านะตอนนี้ภาพตรงหน้าของฮาวเซอร์ตัวของบาลินนั้นไม่ได้มีบาดแผลอะไรเลยแม้แต่น้อย และแล้วมังงะเรื่องกาลวิบัติสี่อัศวินตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ก็ได้จบลงไป เอาล่ะนะฮะเรามาขอประชาสัมพันธ์กันก่อนดีกว่า อันดับแรกเลยคือ หนึ่ง เรามีกลุ่มมังงะเรื่องกาลวิบัติสี่อัศวินนะฮะที่จะพูดถึงมังงะและแอนิเมะนะครับก็สามารถค้นหาและเข้าร่วมกลุ่มได้นะฮะก็อย่า toxic ใส่กันก็พออ่ะต่อมาเลยคือผมได้มีการงดมังงะไปหนึ่งอาทิตย์ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ <laughs> เพราะมันคืออาทิตย์ที่ผ่านมาที่ผมได้งดไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วหลังจากนี้เรามาต่อกันยาวๆเลยดีกว่า สุดท้ายแล้วตัวของบาลินผมบอกเลยว่าโคตรเท่นะฮะ น่าจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่น่าสนใจในภาค Gladiator Festival เนาะ อ่ะ แล้วก็มาเริ่มต้นกันใหม่เนี่ยผมกับ Donate นะครับผมประจำเดือนก็ตั้งเป้าที่ สองร้อย บาทนะฮะ เดือนนี้ก็เพิ่งได้มาสดๆเมื่อวานจากคุณไซลับ พี่แก donate มา ห้าสิบ นะฮะ แต่ว่าโดนหักเรื่องทัวร์เลทเหลืออยู่ สามสิบเก้า ก็ต้องขอบคุณพี่ไซลับด้วย รอการเล่บัตรเสียสวินอยู่นะ รับไป ก็สามารถเป็นกำลังใจให้กันได้เหมือนเดิมนะฮะที่ลิงก์ donate ด้านล่างทิปมีคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ